เราจะมาทำส่วนของหมูผัดขิงกันก่อนนะครับ ขิงของเราก็ปอกผิวออกนะครับแล้วเราก็ขูดครับผม การขูดเนี่ยก็จะทำให้น้ำของขิงออกมาแล้วขิงก็จะแตกเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมไม่มีอุปกรณ์ที่ขูดขิงเหมือนอย่างที่พลใช้เนี่ยนะครับสามารถสับเอาก็ได้นะฮะเสร็จแล้วก็ใส่หมูบดลงไปครับเวลาที่เราซื้อหมูบดเขาก็จะมีส่วนที่เป็นสันในนะฮะไม่มีมันเลยแล้วก็มีส่วนที่มีไขมันด้วยเลือกแบบส่วนที่มีไขมันนะครับจะได้ไม่แห้งกระด้างเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันนะครับวันนี้เราจะใช้โชยุนะครับ1ช้อนโต๊ะใส่สาเกลงไป1ช้อนโต๊ะครึ่งครับนอกจากนั้นก็จะมีความหวานจากมิรินนะครับหน้าหมูตัวนี้จะออกแบบรสชาติหวานๆนิดหนึ่งนะครับคนจะใส่น้ำตาลทรายลงไปด้วย เอาส่วนประกอบนะครับมาตั้งความร้อนครับนะฮะแล้วก็ใช้ตะเกียบนะครับ คนไปเรื่อยๆครับการที่เราใช้ตะเกียบคนนะครับก็จะทำให้เนื้อของเขาเนี่ยมีลักษณะที่ เป็นเกล็ดเป็นฝอยเล็กๆนะครับแล้วตัวส่วนประกอบของขิงก็จะกระจายทั่วดีด้วยครับหมูของเราเริ่มสุกแล้วนะครับเราก็คนต่อนะครับ มันจะมีน้ำที่คลายออกมานะครับเราจะคนให้ส่วนประกอบของน้ำเนี่ยแห้งขึ้นครับเอาละใช้ได้แล้วครับก็ปิดไฟนะครับจะเห็นนะฮะว่าเนื้อหมูของเราที่เราใช้วิธีการทำแบบนี้ครับจะออกมา ป่นและก็ละเอียดมากนะครับเอาละเดี๋ยวผมพักไว้ข้างๆแบบนี้นะครับ ในการทำโจ๊กนะครับ วันนี้นะฮะเราก็จะใช้โจ๊กกึ่งสำเร็จรูปรสหมูตาเกษตรนะครับวันนี้เราจะใช้ทั้งหมด2ซองนะครับปกติแล้วอันนี้ก็จะเป็นอาหารสำหรับคนที่มีชีวิตแบบเร่งๆนิดหนึ่งนะครับเวลาที่ตื่นขึ้นมาแล้วเราเกิดไม่มีเวลาเนี่ยเราจะรับประทานอะไรอยากได้ของที่มีคุณค่านะครับอยู่ท้องเราก็สามารถเปิดซองแล้วก็ปกตินะครับเทน้ำร้อนใส่ได้เลยแต่วันนี้ผมจะทำให้พิเศษขึ้นนิดหนึ่งโจ๊กสูตรเนี่ยทำจากข้าวหอมมะลิแท้ๆ 100% นะครับวันนี้ผมก็จะใส่อันนี้ลงไปด้วยนะครับจะเป็นเต้าหู้ถั่วเหลืองตาเกษตรนะฮะเราใส่ลงไปทั้งหลอดเลยครับเสร็จแล้วนะครับนี่ฮะ เอาตะกร้อนะครับคนครับผม คนให้เนื้อเต้าหู้แตกนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะนำมาตั้งไฟครับคนเป็นระยะนะครับผมคนนะครับจนน้ำเนี่ย เดือดครับผมแล้วก็โจ๊กพองดีนะครับนอกจากเต้าหู้แล้วนะครับเดี๋ยวพลจะใส่ไข่ลงไปด้วยครับแต่เพื่อให้โจ๊กของเราเนี่ยมีสีขาวสวยนะครับผมจะแยกไข่แดงไข่ขาวครับไข่แดงเราจะใส่บนหน้าหมูไข่ขาวเราจะใส่ลงไปในตัวข้าวนะครับเอาละโจ๊กของเราเดือดดีแล้วนะครับปิดไฟยกออกจากความร้อน อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะทำนะครับนี่นะฮะ เรามีไข่ทั้งหมด2ฟอง ตอกนะครับเราใส่ไข่ขาวไปนะครับแล้วก็คนครับผมความร้อนของโจ๊กเนี่ยก็จะทำให้ไข่ขาวสุกนะครับแล้วโจ๊กเนี่ยก็จะข้นขึ้นด้วย โดยวิธีนี้นะครับตัวเนื้อโจ๊กของเราเนี่ยจะข้นขึ้นเยอะมากทีเดียวนะฮะเพราะว่าเรามีตัวช่วยก็คือเต้าหู้แล้วก็ไข่ขาวนะครับ หมูนะครับ ขิงซอยครับ สุดท้ายนะครับผมก็จะใส่ไข่แดงลงตรงกลางครับจะเป็นอาหารว่างระหว่างวันหรือจะเป็นอาหารเช้าให้คุณหนูก็ได้นะครับ